คือหมดยุคที่ลุกไปทำงานสายมากๆได้แล้วทุกคน คือเจ้าตัวนี้นะ เป็นตัวช่วยในการปลุกให้เราตื่นทันนะ จะบอกว่าเสียงดังยิ่งกว่าเสียงแม่เรามาปลุกเองอีก <laughs> Kitchen Time รุ่นนี้นะ ทุกคนตั้งใช้งานง่ายมากๆเลย กดไม่กี่ปุ่มก็สามารถใช้งานได้แล้ว รุ่นนี้นะประหยัดพลังงานนะ ใช้แค่ถ่าน สาม เอ แค่ก้อนเดียวแค่นั้นทุกคนใช้งานได้เลย ปุ่มเซตก็ง่ายๆมาก ตั้งนาทีกับตั้งวินาทีพี่ แล้วก็ตั้งเซตแค่นั้นใช้งานได้เลย สะดวกสบายเหมาะมากๆเลยกับการที่ลืมเวลาตื่นนะทุกคนนะ ไปจัดซื้อจัดหากันเอาเองเลย นี่ทุกคนรุ่นนี้นะ ใช้ถ่าน สาม เอ แค่ก้อนเดียวนะ จะบอกว่าประหยัดพลังงานมากๆ นี่ ปุ่มเซตนะทุกคนกดสองปุ่มพร้อมกัน ปุ่มนาทีกับปุ่มวินาทีนะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะ มีแม่เหล็กด้านหลังให้ด้วยนะทุกคนนะ เอาไปติดฝาผนังนะ เวลาเราใช้งานนะ สะดวกสบายมากๆเลย อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อนะ ก่อนหมดโปรเด้อ มีโปรดีๆ จัดส่งฟรีให้ด้วยนะ ช้าหมดอดนะจ๊ะ บ๊ายบาย